ห้าชื่อห้องแปลกๆที่ผมไปเจอมาครับ มันจะมีความแปลกมากขนาดไหน เดี๋ยวเรามาค่อยๆฟังกันนะครับ นี่ตั้มธีระครับ วันนี้เรามาคุยกันถึงแอปพลิเคชันตัวใหม่ที่กำลังเป็นแอปฮิตติดลมบนสำหรับชาว iPhone ซึ่งก็คือ Clubhouse นั่นเองนะครับผม ครับผมเรื่องที่จะมาเมาส์เกี่ยวกับ Clubhouse วันนี้ก็คือเรื่องสำหรับห้องแปลกอันดับแรกที่ผมเจอนะครับ ผมเจอมาเมื่อเช้าเลยครับ ก็คือ ห้องสวดมนต์ครับ ห้องทำวัดเช้านะครับ จะแปลกแค่ไหนมาดูกันนะครับผม
ก็ถือว่าเราสมหวังแล้วนะลูกนะ บางคนเกิดมาในโลกนี้เนี่ย อายุตั้งร้อยปี
ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยนะครับ ที่ สนใจในกิจกรรมของชาวพุทธนะครับ ห้องนี้ก็มีคนเข้าไปกันพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องอันดับสองครับ ที่ผมคิดว่ามันแปลกมากๆครับ กับห้องที่ชื่อว่าพวกเราจะอยู่ด้วยกันเงียบๆครับผม ก็พยายามค้นหาที่มานะครับ ว่าคนที่ตั้งห้องคลับเฮาส์ที่แบบให้ทุกคนอยู่กันเงียบๆเนี่ยเขาต้องการอะไรนะครับ ผมเห็นห้องเงียบๆเนี่ยมีแบบมีห้องเงียบๆจากฝรั่งจากญี่ปุ่นระดับโลกเยอะมากนะครับ เหมือนกับว่าเขาแค่แบบว่าเป็นคนที่แบบชอบเล่นคลับเฮาส์มาก แต่ว่าตัวเองไม่ว่างที่จะฟังหรือไม่ว่างที่จะมีปฏิสัมพันธ์ก็เลยมาเปิดห้องที่อยากจะอยู่เงียบๆดู เออ เพื่อที่จะแลก follower กันก็คือไว้สำหรับแบบหา connection หาอะไรเงี้ย ก็จะมารวมกันอยู่ในห้องเงียบๆนะครับ ซึ่งบางคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบ เพราะเขารู้สึกว่าเป็นการใช้ทรัพยากรคลับเฮาส์อย่างสิ้นเปลือง เพื่อนๆลองมาเล่นแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าเข้าไปที่ห้องเงียบๆแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็ลองเล่นกันดูนะ อ่า เดี๋ยวมาที่ห้องอันดับสามครับ ห้องอันดับสามที่ผมคิดว่าแบบแม่งแปลกมากเลยนะครับใน Clubhouse เนี่ย ก็คือวิธีรับมือกับการเป็นคนดังครับผม
คืออยากถามเออคุณเบลล่าว่ารับมือยังไงเวลาแบบที่แบบชะนีเข้ามาเกาะแกะคือแบบเอ้ยพี่เวียอยากกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องถือว่าพิเศษมากๆเลยสำหรับห้องนี้นะครับ เพราะรวมเหล่าดาราเซเลบริตี้คนดังไว้เพียบไม่แปลกที่ห้องนี้จะเป็นห้องที่ popular มากๆ เข้ายากมากๆนะครับสำหรับห้องวิธีการรับมือกับการเป็นคนดังนะฮะ อีกห้องหนึ่งที่แบบ แม่งแปลกแบบเหมือนแบบว่าน้อยใจอ่ะ น้อยใจห้องรับมือเป็นคนดัง ตัวเองก็เลยมาตั้งเป็นอีกห้องหนึ่งขึ้นมาครับ กับ วิธีการรับมือกับการเป็นคนไม่ดัง
แสดงว่าต้องเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่มากว่าเฮ้ยเราจะไปเป็นคนดังแล้ว
ต้องเลเวลไหนถึงจะดังนะครับ
เออว่ะน่าสนใจว่ะ
คือ
ห้องนี้นี่แม่งก็แบบแปลกนี่นะครับ ผมเข้าไปฟังแล้วก็รู้สึกว่า เออ มันก็น่าสนใจนะ มันก็มีแบบหลายๆคนที่แบบกลัวดัง ไม่อยากดังอะไรเงี้ย ก็เลยยอมเป็นคนไม่ดังต่อไป ถึงขั้นต้องมีห้องคู่มือบอกว่าอยากไม่ดังเนี่ยต้องทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาถึงห้องสุดท้ายของเราครับ ห้องที่ห้าครับ ห้องสุดท้ายที่ผมคิดว่ามันแปลกมากๆใน Clubhouse นะครับ นั่นก็คือห้อง ห้องนี้มีแต่คำหยาบครับ ใครใจไม่ถึงห้ามเข้ามาดู โหห้องนี้แม่ง hardcore สุดๆครับ hardcore สุดๆ จะมีแบบพวกอวตารพวกแบบอะไรอะตลกก๊อปปี้โชว์อะของเซเลบริตี้คนนั้นคนนี้มาพูดคำหยาบโชว์เรานะครับ อย่างที่ฮามากๆก็คือผมเจอป้าลีน่าจังก๊อปปี้นะครับ ก็คือเป็นตัวปลอมนะครับที่ cover ได้เหมือนมากๆนะฮะ ก็ ก็มีแบบมีคำหยาบเต็มไปหมดเลยห้องนี้คือ เป็นหยาบในเชิงตลกนะครับ ไม่ได้หยาบแบบก้าวร้าวอะไรก็คือเหมาะกับคนที่ต้องการเข้าไปหาความบันเทิงนะครับ ยังไงเข้าไปลองฟังกันนะครับ
โดนแม่เย็ดนะ ลงแต่แม่เย็ด
ถ้าโดนเย็ดไม่กลัวกลัวไม่ได้เย็ดเดี๋ยว มึงมึง
เฮ้ย
โอเค ก็ครบทั้ง ห้า ห้องแล้วนะครับ เพื่อนๆที่มาเล่น Clubhouse แล้วหรือว่ายังไม่เคยเล่นเนี่ย ดูแล้วมีความรู้สึกยังไง หรือว่าอยากจะมีห้องแบบไหนเพิ่มเติมลองคุยกันนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้นะครับ ฝากติดตามช่องตั้มธีระด้วยนะครับ และ account ของผมใน Clubhouse นะครับ แอดตั้มธีระเข้ามากด follow กันได้นะครับ หวังว่าจะได้รู้จักกับทุกคน ยังไงวันนี้ผมขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ